วิธีที่ หนึ่ง
ขายบทความแคปชั่นให้เพจ เป้าหมายหารายได้จากการเขียนโพสต์หรือแคปชั่นให้เพจโดยใช้ G P T ช่วยเขียนทั้งหมด Step by step Step หนึ่ง หากลุ่มเป้าหมายที่ต้องการโพสต์ เข้ากลุ่ม Facebook เช่น กลุ่มหาแอดมินเพจ กลุ่มเจ้าของธุรกิจออนไลน์ กลุ่ม Content Creator หรือหาเพจเล็กที่โพสต์ไม่บ่อย แล้วทักเสนอให้ช่วยเขียน Step สอง ศึกษาแนวเพจที่เขียนอยู่ ดูว่าเพจเขาโพสต์อะไรบ่อย เช่น รีวิว ขายของ ให้ความรู้ จดโทนภาษา เช่น เป็นกันเอง มืออาชีพ ขำๆ กระตุ้นอารมณ์ Step สาม ให้ G P T เขียนโพสต์ตัวอย่าง Prompt ช่วยเขียนโพสต์สำหรับเพจขายเสื้อผ้าแฟชั่น โทนเป็นกันเอง สนุกน่าแชร์ เอาโพสต์ที่ได้ไปปรับเล็กน้อยให้เข้ากับเพจจริง ส่งให้เจ้าของเพจดู พร้อมเสนอว่าทำแบบนี้ให้ประจำได้นะครับค่ะ Step สี่ เสนอแพ็คเกจบริการ ตัวอย่างราคาที่แนะนำ ห้า โพสต์ที่ สาม สามร้อย บาท รายเดือนที่ ยี่สิบ สามสิบ โพสต์ที่ พันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท เขียนทุกอย่างด้วย G P T ทำเร็วไม่เหนื่อย Step ห้า สร้างพอร์ตงาน เปิด Google Docs รวมตัวอย่างงานที่ G P T เคยช่วยเขียนให้ เวลาส่งงานหาลูกค้าใหม่ จะดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ผลลัพธ์รายได้เริ่มต้นหลักร้อยถึงหลักพันต่อสัปดาห์ ทำงานที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเปิดหน้า ไม่ต้องมีชื่อเสียง พร้อมให้คุณใช้เป็นแหล่งรายได้ที่ยั่งยืน ถ้าทำต่อ